นิทานอีสปเรื่องแม่ไก่กับนกนางแอ่น วันหนึ่งแม่ไก่ตัวหนึ่งออกไปหาอาหารตามทุ่งหญ้าตามปกติ มันเดินคุ้ยเขี่ยไปเรื่อย จนพบกับไข่งูเข้าโดยบังเอิญ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ มันจึงนำไข่งูกลับมาฟูมฟักทะลุดนอมเป็นอย่างดี จนลูกงูฟักออกมา นกนางแอ่นผ่านมาเห็นเข้าจึงเตือนแม่ไก่ด้วยความหวังดีว่าเจ้าทำอะไรลงไปรู้บ้างไหม หากเจ้าปล่อยให้มันเติบโตในวันข้างหน้าจะเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นได้และตัวแรกที่จะถูกทำร้ายก็คือตัวเจ้า อาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายุ่งเกี่ยวกับคนพาลเพราะเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้ พุทธภาษิตนัตถิพาเล่สหายตา ความเป็นสหายไม่มีในคนพาล ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องกากับเหยือกน้ำ ในวันที่อากาศร้อนจัดเจ้ากาน้อยตัวหนึ่งกำลังกระหายน้ำอย่างมาก ปีกของมันเริ่มอ่อนแรงลงทุกที มันจึงหยุดพักใต้ต้นไม้มันหันไปเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่วางอยู่แต่ในน้ำนั้นมีอยู่แค่ก้นเหยือก ซึ่งมันไม่สามารถเอาจะงอยปากของมันลงไปกินน้ำได้ ระหว่างที่เจ้ากา กำลังคิดหาวิธีที่จะกินน้ำในเหยือกนั้น สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นก้อนหินมากมายบนพื้น มันจึงค่อยๆคาบก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำน้ำก็ค่อยๆสูงขึ้นขึ้นจนมาถึงปากเหยือก เจ้ากาน้อยแสนฉลาดจึงได้กินน้ำอย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พุทธภาษิตวายเมเถวะ ปุริโสยาวอัตถัสสะนิปปทา บุรุษพึงพยายามไปกว่าจะสำเร็จประโยชน์ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องเด็กกับคนแก่ นานมาแล้วมีคนแก่อยู่คนหนึ่งเป็นคนใจร้อนและไม่ชอบเด็ก เมื่อเห็นเด็กที่ไหนเป็นต้องดุด่าและว่ากล่าวเสียทุกครั้งไป จนกระทั่งในวันหนึ่ง เขาได้พบกับเด็กคนหนึ่งและต่อว่าเด็กคนนั้นเจ้าเป็นเด็กที่แย่มาก ขึ้นชื่อว่าเด็กย่อมเลวทรามต่ำช้ากันทุกคน เด็กคนนั้นจึงย้อนถามกลับไป แล้วลุงล่ะ ลุงไม่เคยเป็นเด็กมาก่อนหรือไงครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรดูความประพฤติของตัวเองก่อนจะไปตำหนิความประพฤติของผู้อื่น พุทธภาษิต ปิยวาจเมลภาเสโยยาวาจาปฏินันทิตา ยังอนาทายปาปานิปเรสังภาเตปิยัง ควรกล่าววาจาที่น่ารักอันผู้ฟังยินดีเท่านั้น เพราะคนดีไม่นำพาคำชั่วของผู้อื่นแล้ว กล่าวแต่คำไพเราะ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องการหลอกตัวเอง วันหนึ่งเทพจูปิเตอร์ประกาศว่าพระองค์จะแต่งตั้งราชาแห่งนกตัวใดที่มีขนสวยที่สุดจะได้ครองตำแหน่งนี้ กาคิดว่ามันคงไม่มีทางได้ตำแหน่งแน่ๆ เพราะขนของมันน่าเกลียดมันจึงไปที่ลำธารที่พวกนกชอบมาทำความสะอาดขนกัน แล้วก็รอให้พวกนกกลับไปหมด มันจึงแอบเก็บขนสวยๆที่นกบางตัวทำร่วงไว้แล้วนำมาผูกเข้ากับขนของตัวเอง เมื่อถึงวันคัดเลือก หลังจากที่เทพจูปิเตอร์พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วจึงเลือกให้กาเป็นราชาแห่งนก แต่นกตัวอื่นๆจำได้ว่าขนสวยๆพวกนั้นที่อยู่บนตัวกาเป็นขนของพวกมันมันจึงพากันรุมจิกจนขนที่กาขโมยมาหลุดออกหมดจัน ในที่สุดมันจึงต้องกลับไปเป็นกาเหมือนอย่างที่มันเคยเป็นตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงยอมรับในสิ่งที่ตนเป็นพุทธภาษิตอัตตาหเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหมาป่าหลงตัวเอง หมาป่าตัวหนึ่งรูปร่างใหญ่โตและมีพละกำลังมากกว่าทุกตัวในฝูง หมาป่าตัวอื่นๆจึงพากันเรียกมันว่า สิงโต แต่มันกลับหลงคิดว่าที่พวกหมาป่าเรียกมันแบบนั้น ก็เป็นเพราะมันเหมือนสิงโตจริงๆ มันจึงออกจากฝูงสิงโตสุนัขจิ้งจอกชราตัวหนึ่งเห็นเข้าจึงเตือนว่าข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมีความคิดโง่ แบบนี้ถึงแม้ร่างกายเจ้าจะมีขนาดเท่าสิงโตในสายตาของหมาป่า แต่ในสายตาของสิงโตเจ้าก็เป็นแค่หมาป่าตัวหนึ่งอยู่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงตนจนลืมชาติกำเนิดตัวเองพุทธภาษิตอัตตานัง นาติวัตเตย บุคคลไม่ควรลืมตน ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ